Я считаю. Я считаю. ฉันกำลังอ่าน Я пишу. Я пишу. ฉันกำลังเขียน Я пью. Я пью. ฉันกำลังดื่มยาเยีมยมยาเยียมฉันกำลังกิน ย с สล ш ช ю Я с л у ш а า,าฉันกำลังฟังย р ร,รยยะ о บ а ต Я р а б о า а ю ยฉันกำลังทำงานย г о ก о р ю Я г о в วร ю ฉันกำลังพูด